สบายดีสวัสดีเนาะทุกคนตอนนี้บ่าวหนอมก็ฮอดนครปากเซแล้วเด้อทุกคนเนาะมาแวะกินเผอตอนเช้ายังบ่ทันได้กลับเมื่อคืนนี่ บ่มีบ่อนนอนหาบ่อนนอนเนาะจนไหลที่พักอยู่ข้างสนามกีฬาหลักสองทุกคน บ่าวหนอมก็มากิน ข้าวเปียกก่อนกลับเนาะถ้าคิวรถออกนะทุกคน ก็มีผักกับแกล้มเนาะนครปากเซเฮากับผักสดๆใหม่ๆเลยทุกคน กำลังสั่งข้าวเปียกมาเนาะ นี่แหละทุกคน กามาลาวทันทีก็ต้องกินข้าวเปียกก่อนกลับบ้านเนาะทุกคน ข้าวเปียกปากเซ่เฮานี่แซ่บเลย บ่ได้กินข้าวแต่มื้อวานนี่ มาทุกคนกินข้าวเปียกนำกัน มาฮอดปากเซ่ทันทีก็ต้องเติมข้าวเปียกก่อนกลับบ้าน ซับๆรถออกเนาะ ป๋า อืม กินกับกะปิกะเฮือใบได้ทุกคนนะครับ มีซอสพริก ใส่นี่คือทีเด็ด บางหน้าก็คือซดแห้ง ผักนี่ก็คือซดแห้งแบบ มาแต่เช้าเลยปักซองผักปักซอง ผักนี่ก็คือบริณำมาจากต่างประเทศเด้ ก็คือผักในลาวเอง ข้ามจังหวัดมาเนี่ยแบบ แบบชลบุรีกับกรุงเทพประมาณนี้ทุกคนอันนี้ก็ปักซองปักเซ่ กระเพาปักซอง <laughs> อืม กินข้าวเช้ากับบอน้อมเด้อทุกคน อันนี้ บอบอน้อมสิบ่ใส่เนาะบอน้อมบ่หมักมันมันสีคิ้วๆเนาะอันนี้แล้วแต่คนหมักเนาะ บอน้อมสินินน้ำปลาเนาะตอนนี้น้ำซีอิ๊ว น้ำซีอิ๊วกับน้ำปลามันแตกต่างกัน ผักก็คือกรอบแห้งผัก โอ้ เมื่อบ้านนี้ลืมกินข้าวเมื่อบ้านนี่ แสบแห้งเนาะ ผู้ว่าวกรุงเทพผู้ว่าวกรุงเทพ ผิวแห้งเบิดต่อ ต้องซื้อเสื้อแขนยาวใส่ก่อนหนาวแห้ง ประเทศลาวบ้านบ่น้อมหนาวแห้งพี่น้อง หนาวแบบนี้คิดฮอดประเทศไทยแล้ว ประเทศไทยฮ้อนเด้ แซ่บหลายทุกคน เดี๋ยวบ่น้ำสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง